นะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมเฮียพาเฮงวันนี้มาอยู่กันในเกม Battleground Royale มากันในทุนที่ หกพัน นะ ผมใส่ bet หนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยแล้วกัน ปกติถ้าเราจะเล่นร้อยรอบคือต้อง bet หกสิบเนาะแต่เราจะเล่นแค่ห้าสิบรอบครับมันต้องเป็น bet หนึ่งร้อยยี่สิบเอ้ามีนี่มามานึกว่า bet หนึ่งร้อยยี่สิบไม่มี bet หนึ่งร้อยยี่สิบเลยครับห้าสิบรอบ เป็นเทคนิคที่ผมใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะ กับการ bet แค่ห้าสิบรอบนะครับนะแล้วก็ใส่ bet ให้สมานกับทุนนะครับกับรอบ bet เป็นวิธีที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยบ่อยมากๆเลยนะครับนะวิธีนี้นะครับ แต่อาจจะมีแอบแฝงความเสี่ยงไว้อยู่ด้วยเล็กน้อยนะ แต่บอกเลยว่าถ้ามันเข้ามันปังมันไหลนี่คือจบไวเลยนะครับนะ วิธีนี้อ่า feature lock มาแล้ว ไปก่อนหนึ่งที สวยมาอีกหนึ่งที มีไหม มีปืนอีกไหมโอ้โหหูยก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ หวานเจี๊ยบ เรามาหกพันนะโอ้เอาเลยเอาดิพันห้าไปดอกนี้รวบไปอีกแปดร้อยโอ้โหเอาดิเฮ้ยเอาดิเจ็ดพันหนึ่งร้อยเรียบร้อยบอกแล้วบอกแล้วเป็นไงโอ้ยจบหมื่นสี่ทุกคนผมบอกเลยครับห้าสิบหมุนตกกระจายเลยตัววายมันเรียงแถวกันนะมันล้างหน้าจออ่ะเมื่อกี้เนี่ย super mega win ไปเอาให้มันครบ ครบห้าสิบรอบ อันแน่ อันแน่ ได้เล่นเปล่าไม่ได้เล่น เอ้ามาอีกแล้ว อีกสักทีสิล่ะ อีกสักทีสิล่ะ นั่นแน่ นั่นแน่ เฮ้อ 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 วู้ โอเค จบเลยดีกว่าเนาะ อันแน่ๆรอบสุดท้ายก่อนจาก ก่อนจากอยากแจก ก่อนจากอยากแจก โอเคจบเลยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ลองทำตามกันดูได้เนาะแล้วก็ใครสนใจอยากตามมาลิงก์อยู่ใต้ description แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ